เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถ Eco Car มานำเสนอเพื่อนๆ1คัน รถประวัติดีๆ สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ ปีใหม่ๆ นะครับ คันนี้คือ NISSAN ALMERA 1.2 เดิมๆจากโรงงานปี 2013 เกียร์ออโต้เดิมๆจากโรงงาน ได้สีขาวเดิมๆครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน สีแทบจะเดิมทุกชิ้น คันนี้เป็นรถ turn ของที่ร้านนะครับ ลูกค้านำคันนี้มา turn รถที่ปีใหม่กว่าของที่ร้านไปนะครับผม คันนี้นะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลย ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำภายในสวยงามสะอาดสะอ้านเราสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สภาษี 2569 เอกสารมีครบพร้อมโอน มือเดียวแท้ๆนะครับรถคันนี้เป็นมือเดียวแท้ๆภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบนะครับกุญแจมีเป็นรีโมทมาให้มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างวิทยุเดิมจากโรงงานรถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่120,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ถูก service ที่ศูนย์บริการของนิสสันอยู่ทุกระยะครับผมรถดูแลเป็นอย่างดีครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับเล่มเอกสารมีครบพร้อมโอนเลยนะฮะ นี่นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาราคาแสนต้นๆได้อีโคคาร์ที่กว้างขวางนั่งสบายแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะ รางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆฝากระโปรงท้ายเดิมๆน็อตไม่เคยแกะ หลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบยางอะไหล่แทบจะไม่เคยลงพื้นเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย นะฮะรถเดิมๆนะครับไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแต่อย่างใด เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างครับ สตาร์ทที่เดียวติดครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ นี่ไฟหน้าใส่กิ๊กๆเลยขัดให้เรียบร้อย เครื่องเงียบมากเลยนะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน คานหน้าเดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมฝาโปรงหน้าน็อตไม่แกะสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบครับ รถเดิมๆครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้แต่อย่างใด นะครับ ใครที่อยากได้ก็ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้ก็วิดีโอคอลดูรถได้มัดจำมาเราก็สไลด์ ส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านได้รถแน่นอนไม่ต้องห่วงเรามีหน้าร้านชัดเจนใครที่อยากได้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมขับขี่ดีโดยรวมเอาไปพร้อมใช้งานโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยขอบคุณครับ